อ่า
อาลาลาลาอือหือ
น่าอร่อย
นี่นิกกี้
อันนี้ของผม
ไม่ได้นะนิกกี้ ไปทำความสะอาดห้องก่อน
ได้ครับ เออ มาเริ่มกันเลย เรียบร้อย ผมทำเสร็จแล้ว
จริงเหรอโอเค นี่ของลูก
ว้าว โอ้ ขนมหวานเหรอผมชอบขนมหวาน ไปเอามาจากไหนน่ะ ตรงนั้น
นี่วลาด
นี่ของผมนะ
เดี๋ยวแม่จะให้กินถ้าลูกช่วยแม่
โอ้ วู้ ขอขนมหวานให้ผมหน่อย
ได้สิ
ขอบคุณครับ เจ๋ง หา โอ้ขนมหวานไหมเย้ ขนมหวาน
ไม่ได้ไม่ได้ลูกต้องช่วยแม่ก่อน
ได้ครับเย้ วู้เสร็จแล้ว
โอเค
ขอบคุณครับแม่
ไม่เป็นไรลูก
อร่อยจัง หาน้ำอัดลมเหรอ
เย้ โอ้นี่วลาด
อ้า
อันนี้ของแม่
หืมโอ้ อือฮึ
โอ้จริงเหรอโอ้ไม่นะไม่นะ ใช่แล้ว เด็กๆ นี่เด็กๆ
สวัสดีตอนเช้าครับ นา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  สวัสดี
What? No!
อาหารเช้าของเราอยู่ไหนไปหาแม่กันได้ แม่ครับ เออแม่ไม่อยู่ แม่ครับ
Okay.
อ้า
นี่เด็กๆแม่จะนอน
ผมอยากกินข้าว ไปทำอาหารเช้ากันเองเถอะได้ มาทำอาหารเช้ากันเลยได้ ทำน้ำผลไม้กันได้ฮุย ยา ฮู ยา ทาดา น้ำผลไม้ของผมอร่อยกว่า
ของพี่อร่อยกว่า
อืมอร่อย
หยุดหยุดก่อน
นี่ของแม่ อันนี้ของแม่
โอเคมาทำไข่กัน ได้เวลาทำกาแฟแล้ว
อืม คุกกี้พี่อร่อยกว่า ของผมอร่อยกว่า อืม อร่อย อืม อร่อย
Okay.
น่ากินจัง เย้ อาหารเช้าพร้อมแล้ว
หยุดหยุดหยุด
นี่ของแม่นะ
ให้
แม่ครับ แม่ แม่
แม่
ตื่นเร็ว
ตื่นเร็ว
เออ อ้าว ลูกๆ มาทำอะไรกันที่นี่ เราทำอาหารเช้ามาให้แม่ครับ โห ขอบคุณนะเด็กๆ ว้าว อาหารเช้าของแม่ อืม อร่อยจัง ขอบคุณนะ เออใช่ แม่มีของขวัญมาให้ด้วย เย้ นี่ของลูกวลาดิก นี่ของลูกนิกกี้ ขอบคุณครับ
ว้าว
เจ๋งบรืน เย้ เย้
อะไรนะ
อาโอ้เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก และนี่คือของแม่เง ว้าว โดนัทน่ากิน
อ้า
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับแม่
ด้วยความยินดี ขอบคุณสำหรับอาหารเช้านะ
ครับ
ลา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 โอ้ นี่อะไร โอ้ กุญแจ มาหากุญแจกัน
Oh no!
นี่อะไร
P U. What?
หมายเลขสี่ โอ้มันคือตู้คีบของเล่นต่อไป อ๋อ อืมสไลม์ หมายเลขสาม โอ้ว้าวเจ๋ง ต่อไป อืมอืมนี่สไลม์เหรอ หมายเลขเจ็ด โอ้ เจ๋งฉันชอบรถ การแข่งเจ๋ง ลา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 โอ้จูจู ของเล่นใหม่ ลูกไปเอามาจากไหนจ๊ะตรงนั้นครับโอเคหนูน้อย โอ้ เออฮะ ว้าวนี่อะไรอ่ะโอ้ โอ้โอ้เราต้องการกุญแจ กุญแจอยู่ไหนโอ้ กุญแจอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในฉันต้องหากุญแจให้เจอโอ้ อ๋อเจอกุญแจแล้ว กุญแจของฉัน โอ้โหหมายเลขแปด อืม หมายเลขแปด นี่ของลูกฉันต้องการกุญแจอีก
Oh no!
นั่นอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ หมายเลขหนึ่ง ว้าวมันคือ แอล โอ แอล Surprise เจ๋ง ของใหม่ นั่นอะไรอ่ะ หมายเลขหก โอ้หมายเลขหก ว้าวมันคือไข่เซอร์ไพรส์โอ้
แม่เอาของเล่นพวกนั้นมาจากไหนครับ
จากในกล่องจ้ะตรงนั้น
ขอบคุณครับ นี่อะไรอ่ะ โอ้ฉันต้องการกุญแจ โอ้ อืมอะไรอยู่ข้างใน อืมอะไรอยู่ข้างใน อ้าว ว้าวหมายเลขเก้า โอ้หมายเลขเก้า ว้าว ฉันว่านี่มันเจ๋ง กล้วยของเล่นสุดเจ๋ง อืม ไม่ใช่กุญแจโอ้ โอ้กุญแจ หมายเลขสอง ฉันชอบเล่นแป้งโด ต่อไป โอ้ ฮ่าฮ่า ฮ่า ว้าวกุญแจหมายเลขห้า หมายเลขห้า ว้าว เจ๋ง มาเร็วไปขี่กัน ทะโด แข่งได้เจ๋ง
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบไปนะคะ ค่ะ
อ่า
นิกกี้
เออ
แม่จะทำยังไงดี
เชิดใหม่ เอ้า
หา โอ้ว้าวมันเยี่ยมมากเลยขอบคุณนะนิกกี้
ได้ความยินดีครับแม่
โอ้ขอบคุณนะ
บายบาย
บ๊ายบาย ลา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  เจ้าแมวหยุดนะหยุดอย่าแตะต้องเดรสของฉันช่วยด้วยโอ้ นิกกี้แม่อยากได้ชุดเดรสใหม่
อืมอ่า เป็นความคิดที่ดี
ขอบคุณนะนิกกี้
บายบาย
ลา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  ฮะ โอ้ ฮะ แม่ต้องการชุดใหม่
อ้าว ได้ครับ
อะไรเนี่ยไข่เนี่ยนะ โอ้ว้าว แม่ชอบ กระเป๋าสวยจัง
ด้วยความยินดีครับแม่
บ๊ายบาย ลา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  หาโอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยหยุดนะนี่เจ้าไก่หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ แม่อยากได้ชุดใหม่
ได้ครับแม่
หา
ทีนี้แม่ก็ทำเองเลยครับ
โอเค หา พ่อ
สวยดีนะแม่ บายบายครับพ่อและแม่